ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ นี่คือคลิปแรนดอมนะคะ อาจารย์วิยิปซีคลายใจมาในหัวข้อ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ คนพิเศษของคุณ คนที่คุณเนี่ยกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ อาจารย์วิยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมา3ใบค่ะ โอ้โห เวลาที่คนพิเศษเขาอยู่กับคุณนะคะ เขารู้สึกถึงความเป็นกัลยาณมิตร รู้สึกถึงความปลอดภัย รู้ถึงความเข้าจิตเข้าใจ รู้สึกถึงความละมุนละไม การดูแลเอาอกเอาใจใส่ ความเข้าใจในทุกๆเรื่องราวระหว่างที่ตัวคุณเองเนี่ยอยู่กับเขา เขารู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงความโรแมนติก เวลาที่คุณอยู่ กันกับเขานะคะ ท่านผู้ชม ณ ปัจจุบันนี้ เขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นผู้ที่ไม่เหมือนใครนะคะ เวลาเขาห่างไกลจากคุณ เขารู้สึกว่าห่วงหาอาทร เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย มีความเข้าจิตเข้าใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเขาจะไปคุยกับบุคคลที่หนึ่งที่สองที่สาม หัวใจของเขาก็อยู่กับคุณอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะ โอ้ และใบที่สามได้องค์เทพหนุมานนะคะ เขามีความรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย อย่างไรก็ตาม คุณคือเนื้อคู่คู่ครองของเขา และเขาตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าคุณคือคนพิเศษของเขา คุณคือเนื้อคู่คู่ครองของเขา ไม่ว่า ขณะนี้ตัวคุณเองจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกนี้ก็ตามนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ